ลองนึกภาพชีวิตที่ไหลลื่น ราวสายน้ำ ไร้การฝืนลิขิตของธรรมชาติ สงบเย็น ท่ามกลางความวุ่นวายของโลก เล่าจื๊อ ผู้วางรากฐานของเต๋า ซึ่งสอนให้มนุษย์ดำเนินชีวิตสอดคล้องกับเต๋า หนทางแห่งจักรวาลที่ลึกลับแต่ทรงพลัง ปรัชญานี้ถูกถ่ายทอดผ่าน เต้าเต๋อจิง งานเขียนอันลึกซึ้งที่เปรียบเสมือนคัมภีร์แห่งปัญญา ต่อไปนี้คือแก่นแท้ของแนวคิดที่เล่าจื๊อฝากไว้ให้โลก เต๋าคือพลังที่ไร้รูปแบบ ไม่อาจนิยามได้ชัดเจน แต่เป็นรากฐานของทุกสรรพสิ่ง ในจักรวาล เล่าจื๊อเปรียบเต๋าว่าเป็นสายธารที่ไหลผ่านทุกชีวิต ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือสิ้นสุด ในเต้าเต๋อจิงบทที่ 1เขากล่าวไว้ว่า เต๋าที่พูดได้ไม่ใช่เต๋าที่แท้จริง แสดงถึงความลึกซึ้งที่เกินหยั่งถึง การใช้ชีวิตตามเต๋าคือการยอมรับกระแสของธรรมชาติ ไม่ฝืน ไม่บังคับ และปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามครรลอง
อู่เว่ยศิลปะแห่งการไม่กระทำ อู่เว่ยไม่ใช่การอยู่นิ่งเฉย แต่คือการกระทำที่กลมกลืนกับจังหวะของโลก เปรียบเหมือนน้ำที่ไหลลัดเลาะผ่านหินผา โดยไม่ต่อสู้กับมัน การแก้ปัญหาด้วยวิธีที่เรียบง่ายและเป็นธรรมชาติ คือตัวอย่างของอู่เว่ย ลองนึกถึงนักปราชญ์ที่แก้ไขความขัดแย้งด้วยคำพูดนุ่มนวลแทนการใช้กำลัง นี่คือพลังของการไม่ฝืน
หยิน หยาง ความสมดุลของทุกสิ่ง เล่าจื๊อชี้ว่าโลกนี้ขับเคลื่อนด้วยความสมดุลระหว่าง หยิน คือความมืด ความนิ่ง ความเย็น และหยาง คือความสว่าง ความเคลื่อนไหว ความร้อน ทั้งสองฝ่ายพึ่งพากันและกัน เช่น แสงสว่างไม่อาจมีได้หากปราศจากความมืด การยอมรับความสมดุลนี้ช่วยให้เราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของชีวิต และอยู่ร่วมกับมันได้อย่างสงบ ความเรียบง่าย หนทางสู่ความสุข ในโลกที่เต็มไปด้วยความปรารถนาและการแข่งขัน เล่าจื๊อชวนให้เรากลับสู่ความเรียบง่าย การละวางความทะยานอยาก และการยึดติดกับวัตถุคือกุญแจสู่ความสงบ ในเต้าเต๋อจิงบทที่ 44 เขากล่าวไว้ว่า รู้จักพอเพียงย่อมไม่ได้รับความอัปยศ การใช้ชีวิตอย่างพอเพียง คือการค้นพบความสุขที่แท้จริง
การปกครองราวสายน้ำ เล่าจื้อแนะนำผู้ปกครองให้บริหารด้วยความนุ่มนวล เปรียบเสมือนน้ำที่หล่อเลี้ยงทุกสิ่งโดยไม่ครอบงำ ในบทที่ 60 เขากล่าวว่า การปกครองประเทศใหญ่เหมือนการปรุงปลาตัวเล็ก ซึ่งหมายถึงการจัดการด้วยความระมัดระวังและไม่รบกวนจนแหลก ผู้นำที่ดีคือผู้ที่ปล่อยให้ประชาชนใช้ชีวิตตามวิถีของตนเอง โดยไม่บังคับหรือกดขี่
การยอมรับการเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งในโลกนี้มีการเกิดและดับ การเปลี่ยนแปลงคือกฎของธรรมชาติ เล่าจื้อสอนให้เรายอมรับและปรับตัวตามกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง การยอมรับนี้ทำให้เราอยู่ร่วมกับเต๋าได้อย่างกลมกลืน ความถ่อมตน ความยิ่งใหญ่ที่แท้จริง เล่าจื้อยกย่องความถ่อมตน โดยเปรียบมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่กับน้ำที่ไหลสู่ที่ต่ำสุด น้ำไม่เคยโอ้อวด แต่หล่อเลี้ยงทุกสิ่ง การวางตัวต่ำต้อย และไม่แสวงหาการยอมรับ คือคุณสมบัติของผู้ที่เข้าใจเต๋าอย่างแท้จริง สรุป วิถีแห่งเต๋าในชีวิต ปรัชญาของเล่าจื้อไม่ใช่แค่แนวคิดเชิงนามธรรม แต่เป็นแนวทางปฏิบัติที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย สอดคล้องกับธรรมชาติ และปราศจากความทะยานอยาก ช่วยให้เราค้นพบความสงบและความหมายท่ามกลางความวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตส่วนตัว หรือการบริหารสังคม แนวคิดของเล่าจื้อ ชี้ให้เราเห็นว่า การเดินตามเต๋าคือการเดินทางสู่ความสมดุล และความสุขที่ยั่งยืน